อินทรีกับจระเข้กาละครั้งหนึ่ง อินทรีก็บินมาเกาะที่แถบแม่น้ำนะครับ และเห็นจระเข้ตัวหนึ่งนะครับกำลังนอนอาบแดดอย่างสบายใจนะครับนะ อินทรีก็เลยถามจระเข้ว่าข้าช่างอิจฉาท่านจริงๆเลย ท่านไม่ต้องหาอาหารก็มีสัตว์โง่ๆมากินน้ำที่ริมธารตัวของข้านี่สิต้องบินออกตลอดเวลาทั้งวัน วันนี้ข้าเหนื่อยเสียจริงเลย ยังหาเหยื่อไม่ได้เลย จระเข้ก็เลยสะกิดนิดนึงนะครับว่าเหมือนอินทรีมันแอบหลอกด่า ก็เลยถามอินทรีขึ้นมาว่าท่านหมายความว่ายังไงหรือที่ข้าแค่อยู่เฉยๆก็มีอาหารมาเกยถึงหน้าข้าแล้วที่ลำธารน่ะ อินทรีก็เลยพูดขึ้นมาว่าก็จริงไหมล่ะ แป๊บเดียว ถ้าหากว่ามีสัตว์โง่ๆมากินน้ำท่านก็แค่ลากมันลงไปกิน จระเข้ได้ยินอย่างนั้นก็ยั่วนะครับ บอกว่าท่านก็ไม่ต่างกันหรอก ท่านเห็นหนู ท่านเห็นสัตว์อะไรที่อ่อนแอกว่าท่าน ท่านก็ล่าไปกินกลางอากาศ แล้วท่านต่างกับข้าตรงไหนล่ะ อินทรีก็พูดกลับไปที่จระเข้ข้าต่างกับเจ้าก็ตรงที่ว่าท่านได้แต่ต้องโผล่มาถ้าท่านงับมันไม่โดน ท่านก็อดเหยื่อในวันนั้นในครานั้นไปเลย แต่สุดท้ายแล้วเพราะความโง่ของพวกสัตว์ที่ต้องมากินน้ำน่ะ มันก็ต้องโผล่หัวไปกินน้ำตลอดเวลา ท่านก็ได้โอกาสนี้มาอีกครั้งอีกครั้งแล้วก็อีกครั้ง แต่ข้าก็ไม่มีโอกาสแบบนั้นเลย ข้าถึงได้บอกไงว่าท่านมันสบายเกินไป จระเข้ก็เลยโมโหนะครับ ก็เลยพูดขึ้นมาว่าใครว่ากันล่ะฮะ วิธีใครวิธีมัน ท่านไม่สามารถเอามาตัดสินได้กันหรอก จระเข้ก็แก้ตัวแบบนี้ได้ทีอินทรีเลย อินทรีก็เลยพูดขึ้นมาว่า ว่าแล้วว่าแล้วสุดท้ายแล้วท่านมันก็แค่พวกตีกินนั่นแหละ อยู่ที่เดิมๆคอยดักรอง่ายๆสบายๆพอกินอิ่มเสร็จก็มานอนตีพุงสบายขี้เกียจจริงๆเลย ว่าละอินทรีก็บินหนีไปแล้วพร้อมกับเสียงหัวเราะเยาะนะครับนะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่างานแต่ละงานและผลงานแต่ละผลงานมันไม่เหมือนกัน คุณปลูกต้นไม้คุณรออะไร คุณรอให้ผลไม้มันโต แล้วจะเอาเนื้อหางานนี้มาเทียบกับการที่คุณไปตกปลาได้ไหมตกปลาคุณก็ต้องนั่งรอเป็นวันๆเพื่อให้ปลามากินเบ็ดโดยที่ใช้เหยื่อล่อถ้าวันนั้นเกิดมรสุมหรือเกิดลมไม่ดีหรือเกิดปลาไม่มากินเบ็ด คุณก็ไม่ได้ปลา แต่ต้นไม้มันอยู่ไปห้าปีสิบปีมันก็ออกผลิดอกออกผล เพราะฉะนั้นแล้วงานสองงานคุณไม่สามารถเอาธรรมชาติของมันมาเทียบกันได้